ครับนะนะ สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็ ออกมาตกปลาหาปลาชะโดคลองบ้านแพ้วครับผม ไม่ได้มาสามสี่วันครับ วันนี้ก็ใช้ตัวนี้ครับ ตัวเดิมครับผมมีลอกตัวเดียวนะครับ ใช้อยู่ตัวเดียวครับขายทิ้งหมดแล้ว อัลฟาแอปตัวจดประกอบครับผม ครับเดี๋ยวไปดูนะครับ วันนี้จะมีปลากัดไหมนะครับผม จะตีไข่แตกไหมนะครับหรือจะแห้วนะครับผม ครับน้าไปดูเลยครับ ใช้เหยื่อตัวเก่าครับ หางขาดหมดแล้ว เดี๋ยวอยู่ติ่ง ติ่งหลักติ่งเดียวนะครับ ติ่งอยู่หางมันเลยนะครับ จะกัดหรือเปล่า น้ำ ได้อยู่นะครับผมน่าจะมีตัวกัด หมายนี้เงียบมานานครับผม โดนบุกหนักครับทั้งปืนทั้งเบ็ดแล้ว มาลองตีซุ้มนี้ดูครับผม คลองที่แล้ว ปลาไม่ไม่กัดครับ จอดไกลๆหน่อย มาลองดูซุ้มนี้ครับ หาเป็นทีละซุ้มทีละซุ้มไปนะครับผม ถ้าไม่เจอชะโดเดี๋ยวไปตีกระสูบ แถวปากคลองตะขำดีกว่า น้ำมันน้อย ฝนก็ตกบ่อยอยู่ทำไมน้ำน้อยไม่รู้ ซุ้มนี้สภาพหมายวันนี้น่ามี น่าโดนมากเลย เคยโดนกัดซุ้มนี้สองครั้งแล้ว ไม่ได้ตัวสักครั้งครับผม เจอข้อไอโดครับผม มีตัวใหญ่ด้วยนะเห็นมันขึ้น ข้างลูกมันเลย ไม่ยอมกัดเหยื่อน่าจะโดนไปแล้ว เกมก็เบ็ดละ เนี่ยนะ คอกเล็กนิดเดียวผม เท่าใบบัวแดงนะใบบัวแห้งครับ ใบบัวแห้งอ่ะเนี่ยเท่าเนี้ย ถ้าเหลือสองตัวนี่กัดแล้ว น่าจะเหลือตัวเดียวผมใครไม่รู้ ตาโคตรดีเลย ใช้ปลั๊กดำลึกตีก็ไม่กัดครับผม ลองตีดูครับผมถ้ากัดก็จะปล่อยปล่อยนะครับ ปลา ลูกคอกครับผม คอกอยู่ตรงนี้แต่มันมีปลาขึ้นอยู่ข้างในตรงนู้น โอ้โห เดี๋ยวลองตัวดำลึกอีกทีนึงครับ แต่ตีตัวดำน้ำมันเหมือนมันจะกลัว ชอบพาลูกเข้าป่าผม ตีตัวผิวน้ำเนี่ย ขึ้นให้ตีอยู่กลางน้ำเลยไม่หนีเลย นู่น ตีไม่ได้ด้วยเข้าไปข้างในแล้ว รู้ด้วยนะ <laughs> เหมือนปลารีโมทเลยหาย ใช้ตัวเก่าก่อน เนี่ย เนี่ยขึ้นอยู่ตรงเนี้ย ตัวใหญ่มันก็ขึ้นจิบน้ำอยู่ไม่ยอมกินเหยื่อ ออกไปแล้ว เดี๋ยวมันออกมากลางน้ำก่อนค่อยใช้ตัวดำ ลึกตีดูครับ เดี๋ยวมันจะปึ๊กสักหน่อย ไม่รู้จะเอาอยู่หรือเปล่าคันนี้มันเป็นคันเบสอ่อนครับ มีคันเดียวผมขายทิ้งหมดแล้ว เอาไว้ตี skipping ตามซุ้มเฉยๆครับ ตีปลากระสุก อ่ะเปลี่ยนเลย ครับนะ ตามตีไปเรื่อยๆมันเข้ามาฝั่งทางเดินแล้ว หายไปเลยครับผม หาไม่เจอครับตอนนี้ เดี๋ยวไปคลองท่าแล้งก่อนดีกว่าผมเดี๋ยวค่อยกลับมาหาดูครับ ตอนมันขึ้นจิบน้ำจุดกอไผ่ไม่รู้เห็นตัวหรือเปล่าครับในกล้องครับ เดี๋ยวไปเปิดดู เดี๋ยวซูมให้ดูครับผม เขียวปีเลย ประมาณน่าจะเกือบเกือบสี่โลได้ ปลามันเหลือตัวเดียวครับผม น่าจะโดนเขาไปแล้วตัวหนึ่งนะ โดนยิงหรือเปล่าไม่รู้โดนยิงโดน โดนตกได้นะครับ เพราะปลามันไม่ค่อยระแวงเท่าไหร่ครับผมแต่มันไม่ยอมกัดเหยื่อ ขึ้นแบบช้าๆเลยเห็นคนก็ขึ้นนะ โอ้โหนะฮะ ตีไปตรงนี้สองสามไม้ ไอช่อนใหญ่วิ่งตามมากัด ไม่ได้เปิดกล้องเลยเข้าตาเลยตาแตกเลย โอ้โห แก้มแตกตาหลุดออกแล้วผม เห็นไหม ปล่อยไม่ได้แล้ว น่าจะเก็บแล้วครับแบบนี้ เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึงครับ ใหญ่ครับผมประมาณไซส์โลได้อยู่ นี่ครับ เห็นไหมครับนะ สุดยอดครับเดี๋ยวไปตามหาปลาชะโดดีกว่า ตอนนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ
ลาบตกคอหมูย่างสุขสบายจัด
ไปคลองท่าแล้งมา น้ำขุ่นครับผมปลาไม่มีมีกัดครับ กลับมาคลองจางวางเหมือนเดิมครับ
ข้าวเหนียวไก่ย่างร้อนๆ
เดี๋ยวไปตามหาปลาลูกคอก
ร้าน
คอกนั้นต่อครับผม
ย่าง
เผื่อเจอครับ
ลาบตกคอหมูย่างสบายจัด
เย็นแล้ว
ส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่างร้อนๆมากันแล้วเดี๋ยวนี้ ร้านส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่าง ลาบน้ำตกคอหมูย่างสุขสบายจัด ส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่างร้อนๆมากันแล้วเดี๋ยวนี้ ร้านส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่าง
มันน่าจะโดนปืน ยิงนะครับผม
ลาบน้ำตกคอหมูย่างสุขสบายจัด
น่าจะยังไม่นานด้วยประมาณเมื่อวานนี่แหละ คอกใหม่ๆอยู่ เหลือตัวเดียว
ส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่างร้อนๆมากันแล้วเดี๋ยวนี้ ร้านส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่าง ลาบน้ำตกคอหมูย่างสุขสบายจัด
อะไรวะ รูนี้น่ามีตัว เนี่ย โอ้เย็นแล้วครับนะ หาชะโดคล้องนี่มันหาทำคลิปหาตัวยากนะครับ <laughs> ตีไปตีมาข้อหายก็ก็มี หายไปได้ยังไงอะผมงงเลย หรือมันมุดก็ไม่รู้นะ มุดไม่ขึ้นเลย คลองนี้กลับมาคลอง เดิมครับผมคลองต้นโพ เดี๋ยวคลองนี้เสร็จก็จะกลับ จะกลับบ้านนะครับหมดเวลาละ ประมาณ สี่ห้าโมงแล้วมั้งป่านนี้ ก็ น่าจะไม่ได้ชะโดแล้ววันนี้ ได้ช่อนใหญ่ตัวหนึ่งแต่ไม่เห็นตอนกัด ครับผมจะไปดูซุ้มต่อไป ครับผมกลับมาซุ้มเดิมอีกแล้ว ก็เย็นแล้วครับผมเย็น สี่ห้าโมงเย็นแล้ว แต่ตีตรงนี้เสร็จก็ กลับเลยนะครับผมเดี๋ยวปิดคลิปกลับบ้านเลย ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยววันหลังค่อยมาใหม่ ขนาดลูกคอกปลาช่อนมี ยังออกใหม่ๆเลยเป็นผงๆ ลองกบยางตีดูยังไม่กัดเลยครับผม ตัวเท่าไรฝุ่นอยู่เลยยังไม่ยังไม่กัดเหยื่อเลยผม ลูกมันอะ คอกชะโดก็กลับมาหาไม่เจอครับ ครับนะนะ ก็วันนี้ก็หมดวันแล้วนะครับ ประมาณห้าโมงเย็นแล้วครับผม ชะโดก็แห้วไปนะครับ ได้ปลาช่อนใหญ่มาตัวหนึ่งครับผม ครับก็เดี๋ยวไปติดตามดูคลิปหน้านะครับว่าผมจะไปตก หมายไหนนะครับจะแห้วหรือไม่แห้วอีกนะครับผม ช่วงนี้แห้วบ่อยมากครับผม แต่วันนี้ก็ได้ปลาช่อนใหญ่มาตัวหนึ่งนะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายตอนกัดครับผม ครับนะนะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณนานาที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ